ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีแม่น้อยเนาะ
ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้อยนะครับที่เลี้ยงหมูกระทะเราในวันนี้
ครับ
ก็น่าจะคิดว่าน่าจะอิ่มพอสมควรครับตอนนี้ แล้วเราได้คัดเลือกหมูจากทางร้านเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น สบายนางหมึกกรอบหรืออะไรก็ตามเราได้เลือกมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วเรา
ก็รอลุ้นนะครับว่าสวจะได้กินอะไรบ้าง อาจจะกินได้หรือไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่เขาปิ้งเหมือนกัน รอบนี้ไม่ผิดที่เรานะครับ
อันนี้คือเลือกเผื่อสวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เลือกเผื่อเรียบร้อยแล้ว
อ่า
โอเค
อาจจะอิ่มไม่อิ่มก็อยู่ที่คนกินนะครับอาจจะหมดก่อนก็ได้
อ่า
ใครจะไปรู้อะไรอะไรเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อาจอยู่ในท้องเขาก็ได้
โอเคค่ะ
อ่ะเหมียวเหมียว
แล้วพูดอะไรน้ำมันพูดให้หมดแล้วอ่ะ
โอเค
ก็ขอบคุณคุณผู้ใหญ่ใจดีไง
ขอบคุณนะคะคุณที่เลี้ยงหมูกระทะพวกเราอีกแล้วขอบคุณค่ะ
คืนเอารสดี หมูกระทะ เอาแบบชั่งกิโล เอาถุงมาตักเอาเลย เด็กๆเอ๋ย เอาเนื้อเอาแบบไหน เอาอะไรไปฝากย่า
อะไรนะ ตักเอาเลยเหรอ
เอาถุงใส่ตักเอาเลย
ไม่
จะกินอะไรอ่ะ กลับบ้านใส่ถุง
อ๋อนี่ไง
นั่นแหละน้ำมนต์จะเอาอะไรน้ำมนต์ก็ตักเลย
เลือกเอาที่ตัวเองชอบก่อนเลย
เราจะไปเอาให้ย่าชี
เออเอา มิวก็เอาปลาให้ย่า
วันนี้มี YouTube กับแอดมิน
อุ้ยลูกเสือมีกุ้งแล้วไม่เอา
แล้วก็มีเด็กๆ 4 เป็น
แล้วเราจะเปิดเอายังไง
11ป้าแตน5เอ้ยป้าแตน
แม่เปิดเอายังไงช่วยด้วย
12 บวกเลขอีก แล้วก็
อ๋อรู้แล้ว
โอ้ลืม
ทั้งหมดกี่คน
แม่น้อย14แล้วก็ญาติญาติคณะของแม่น้อยอีก5 18
นี่เหรอ
เอาเลยน้ำมนต์จะกินเนื้อแบบไหนก็เอาเลย
เอาที่ว่าที่น้ำมนต์อิ่มน้ำมนต์เลือกเป็นของตัวเองเลยกันนะ
เออ เอาของตัวเองเลยถุงหนึ่งน้ำมนต์กินอะไรบ้าง
ถุงหนึ่งเลือกของตัวเองเลย
เยอะตัวเอง
เยอะไปไหม
ถ้าตัวเอง
ก็เอาอีกก็ได้เผื่อแม่ดาด้วยกินปลา
อิ่มที่เหลือเดี๋ยว พี่เสือกับนาปุ๊จะเป็นคนจัดการเอง
พอแล้วพอแล้วปลา
เพื่อนที่ แล้วก็
อันนี้เอาหรือเปล่าไม่เอาไม่เอา
นิดนึง เอาอีกก่อนจะกินด้วย
ปุ๊เรามาเลือกกันเถอะมันจะได้เร็ว
หมึกกรุบใครกินไหมคะ
เอาเลือกเลือก เอาอะไรบ้างเรา
ใครกินหมึกไหม
กิน
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไม่อิ่มก็ไม่แยกอื่น
เอาเลยนี่อะไรเอา
อย่างอื่นไม่เอาเหรอ
อย่างอื่น
หมูสามชั้นเบคอนปลา
ตรงนี้คือแผนกอาหารทะเลมาก
อะไรก็เอาไป แม่เนื้อสไลด์
เอาอะไรอีกไหมแม่
เอาเนื้อสิแล้วมันเอาเนื้อ เอาเนื้อแบบไหนเนื้อแบบ
หมิว
จ๊ะ
เอาไปเผื่อใครบ้าง
ยาชิ
อ๋อไปเผื่อย่าชีแล้วใช่ไหม ถ้าไม่อิ่มก็โทษหมิวนะย่าชีนะ ถ้าย่าชีไม่อิ่มโทษหมิวนะเพราะหมิวเลือกเผื่อแล้วนะ
ค่ะ
ไปหาหมูมา โอ้นิดเดียว
ยัง
อืม คิดว่ามันไม่น่ามีอะไรแล้วนะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
แยกกันเลยอะไรอะไรทะเลอะไรหมูอะไรตัก
อ๋อ เฮ้ยงั้นก็เนื้อประมาณนี้แหละ
สนใจ
ประมาณ
อันนี้คือที่ไอ้ที่เราสั่งมาแบบนี้
เอาวาง
ทำให้มันแล้วก็เอาแบบผสมกัน
วางไว้นี่นะ วางไว้นี่นะเนื้อ
อ่า เอาอะไรนะ
อันนี้รวมกันได้
เอา
ผิดทางก็
เดี๋ยว
ใช่เหรอ
อันนี้
ไม่ได้ อ๋อมันไม่ไปเหรอ
โอ้ ลื่นเลย
มันลื่นเหรอ เออได้แล้วได้แล้ว กรอบ
มันหมูด้วย
เออมันหมูไปด้วยเออ อันเนี้ยปุ๊ชอบไม่รู้เนี่ย หมึกกรอบ
แม่ชอบอันนี้แม่ชอบเดี๋ยว
พี่เสือก็ชอบ อันไหนไม่ชอบ
นี่ไง
เออเออนั่นแหละเออใช่ใช่ใช่
สบายนางไง
อ๋อเขาเรียกสบายนางเหรอ
เออ
แม่ขี้ริ้วอะ
เขาเรียกสบายนาง
แต่จริงๆมันเขาเรียกว่าสบายนางแต่แม่เรียกผ้าคีริ้วไง ผ้าคีริ้วต้องเป็นสีดำ ภาษาเป็นสบายนาง
อันนี้ถุงหนูถุงเรา
อันนี้หมึกกรอบนะหมึกกรอบ
อันนี้ไปให้พอประมาณเลยของกิน
น้ำมนต์เยอะไปเปล่า
นะ
พอแล้วนะ โคตรเยอะเลย
ไม่ได้กินหมูกรอบ
เหลือพอแล้วมันเยอะ
เยอะที่ไหนคนตั้ง
ไม่หนูว่าเอาแล้วไง
18 คน คนตั้ง 18มันหมูไปกี่ก้อนน้ำมนต์
เอามันหมูยังมันหมู
สอง
เอามาอีกเอามาอีกเอาไปอีกเลยลูก
น้ำจ่าสไปนางเพิ่มหน่อย
อันนี้เหรอ
โอ้ เอามาเอามาทั้งอะไรยกมาเลย
มันหมูเอาไป6ก้อนเลย
พอไหมเนื้อน่ะ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
โอ้ตัวนี้กำลังสนเสกันอยู่นะคะ
นี่หมูกี่ก้อนนะ
เอาไป 6
สามสี่แล้วมั้ง
เอาไป6เลยเพราะว่าเราต้องใช้สองรอบมี3กระทะ
พอแล้วนั่นน่ะ
คือมันเยอะมากน้ำมนต์
พอ
มันมีทั้งหมดเราใช้3 กระทะแล้วครั้ง
อันเนี้ยกับอันเนี้ยมันเยอะมากเลย
โอ้ยอันนี้
ละ2 รอบ
คิดว่าอิ่มเหรอเนี่ย
มันไม่เยอะหรอ
หมูเอาอีกก็ได้พี่เสือ
ฮะ
เอาหมูอีกถุงหนึ่ง
เออหมูอีกถุงนึง
เออ
อุ้ยลืมดูฝั่งนี้
ฝั่งนั้นมันมีพวกอะไรอ่ะจะเอาอะไรก็เอาเอาพวกเส้นอะไรอ่ะ
อันนี้หมูพริกไทยดำ
อืมเอาพวกเนื้อพวกหมูไป
เดี๋ยว
แต่ก่อนอะชอบนะเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
ผมชอบหมูก็หมูไม่ตก
พริกไทยดำผสมหมูงา
ไม่เหมือนกูแดกกูระเบิด
นี่ไงแม่
มันเหมือน มันต้องกินแบบ
อันนี้หมูหมักงา
เสร็จแล้วเก็บไว้ลูก เหนื่อยแล้วก็พัก
เหลือปะเนี่ย <laughs> หมูเยอะนะ
ไม่เป็นไรถ้าเยอะมันก็
อันนี้ได้6 โล
กินได้เรื่อยๆแหละ
ได้6 โลแล้ว นับเจ้าทั้งหมด8 โลบ่พี่เสือ
ประมาณ8 กิโล อันนี้ไปเพิ่มได้อีกเบคอน
เอาเลยเอาเลยจะเลือกเอาอะไรก็เอา ลูกชิ้นอะไรน่ะใส่เบคอนอะไรน่ะเอาไปยัง
มันก็ไปด้วย
มันมีเจออะไรนะ
แม่กินอะไรแปลกๆนะ
มันก็ซื้อด้วย
ฮะ
ไม่มาคำนี้เหรอ
ใช่แบบนี้อร่อยนะ
กูเคยกินที่แบบไปซื้อใส่
เอาเลย
TikTok เขาไงใส่ TikTok เขา
กินไปเถอะ
โอ้ยกินไม่แห้ง
อยากกินอะไรก็เอาเลย
เอา โควต้าประมาณ8 โลนะครับ
ไม่ถึงไม่เป็นไร อย่าเกิน
เกินนิดหน่อยก็ได้
ถึงแต่น่าจะอยากเกิน
เยอะมากเลยนะ
น้อยแต่คนไม่18นะเว้ยมึงท้อง 18 เด้งเนี่ย
เท่าไหร่แล้ว 8 แล้วพี่เสือ
มึงคิดว่ากูพี่เสือกิน
เอาละ
สอบ
8แล้ว
เยอะไหม
มึงคิดว่ากูพี่เสือกินเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ลูกเสือกินแต่กุ้ง
เอาสรุปว่าเย็นนี้คือจะแข่งใช่ไหมพี่เสือ
ไม่ลูกเสือเขากินกุ้งไปก่อนเขาวอร์มท้อง ไม่หมดเขาก็อิ่มเขาต่อ
รู้เลยนะเนี่ยรู้เลย
แล้วใครได้กินเร็วอ่ะ
เขารอเคลียร์พี่เสือรอเคลียร์เฉยไม่เหลือเขากินต่อ แต่กูไม่รอเคลียร์เลยกูแดกเลย
เท่าไหร่เนี่ย
8 โลค่ะ
ไม่ยอดเงิน
1,925
โอ้ยังเหลือยังเหลือ
อ้าวเหรอ
พอดีพอดี
เรือละ
เหลือ
เหลือ100
อ๋อเราซื้อน้ำด้วยไง
เหลือค่ะ
ซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งด้วย
เอ้ยเอา
เออพอดีแหละทางนั้นอ่ะ
เอ้ยเอา
หรือว่าเราค่าคะแนนได้ดี
อะไรนะ
เออดีไว้
เอาน้ำอะไร
เท่าไหร่นะ
น้ำจิ้มไม่เอาเหรอ
1925
ไม่ใช่หมายถึงว่าน้ำดื่มอ่ะ
น้ำดื่มน้ำเปล่าอยู่ในเรื่อง
1,900
คิว
เรา
กินน้ำโค้กมาก่อน
อ๋อ น้ำเดียวน้ำอะไร
น้ำเปล่าน้องจะกินน้ำโค้ก
อ้าวมีเด็กอนามัยเว้ย
เพราะว่าตอนนี้ออกกำลังกายอยู่เรากินโค้กไม่ได้ ไม่ออกดิตอนนี้ไม่ออกตอนนี้กินอย่างเดียวพยายามเพิ่มความอ้วน
เรียกโค้กแล้วอ่ะมันยังจำช่วงที่กูหาโค้ก
มาละถือช่วยกันที่
เอาหิ้วช่วยกันหิ้ว
ดูของหนักอ่ะ
ละแต่ระวังนะระวังน้ำซุปมันมีท้ายรถมันมีอะไรระวังดูด้วยเนี่ย พี่เสือถือช่วยโอเค ไป นี่นะคะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จัดให้เลยน้องน้ำมนต์เลือกเองจุๆกันไปเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ